ปาด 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 สวยมากเลย นี่นะเพื่อน เดี๋ยวพามาเก็บเลย เก็บ ผักอันนี้อร่อยดีนะคะ เหมือนคะน้าใบหยักดีค่ะ ดูสวยมากเลย ฝนกำลังตกแดด โอเค เรามาเก็บกันนะ นี่หักเปาะหักเปาะ ไม่เอาเยอะนะ เดี๋ยวลุงด่า นี่นะคะ สวยมากเลย นี่ถ้าที่บ้านแบบว่ามีคนแบบเยอะๆ นะ ได้ทำอาหารสนุกเลยอะ ปลูกผักกินเองนะคะ ใบมันก็กินได้ ใบมัน ใบเขา โอ้ย เพลินอะ โอเคเพื่อน แค่นี้นะ เดี๋ยวพาไปทำอะไรกินสักอย่างนะ เออ ทำอะไรกินสักอย่าง จะไปดูก่อนว่าจะทำอะไรได้นะ อันนี้แบบ อื้อหือ อันหยักๆ นี่ก็แบบว่าดีอะ เพื่อนๆ ดูสิ ไม่มีแมลงเลยอะ เพราะว่าอากาศมันยังหนาวอยู่นะ แมลงมาไม่ไหวนะคะ แมลงหนาว สวยไหมจ๊ะ สวยไหมจ๊ะ นี่ กินได้ยันใบเลยนะ วิวสวยๆ นะจ๊ะ อ๋อ นี่ก็เป็นผัก คล้ายๆ ผักไทย เป็นชื่อผักไทยหนานะคะ เป็นดอกมัน ดอกมันไม่น่าจะไปเป็นแบบกวางแกงแบบ ถ้าคนเหนือเนาะ แกงได้ เป็นกวางตุ้งเหมือนกันนะคะ แต่ว่านี่เป็นกวางตุ้งไทยหนานะคะ ใบมันก็จะคล้ายๆ กวางตุ้งฮ่องเต้นะเพื่อน สังเกตดู ว่าใบมันจะยาวใหญ่กว่านะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ผักนะ เก็บไปช่วยประหยัดค่าอาหารนะคะเพื่อน เงินฟงเงินเฟ้อนะคะ